ทีมตีไว Epic ล้วน กับ combo oneturnkill มาร์แลนและ สี่ support วันนี้ขอนำเสนอ combo ทีมตีไวใหม่ล่าสุด กับทีมที่ประกอบไปด้วยคุกกี้ระดับ Epic ทั้งหมด ไม่มี Ancient และ Legendary เลย โดยประกอบไปด้วย มาร์แลน ไลแลก มิ้นช็อก ทับทิม และอัลมอนด์ ก่อนจะอธิบายลักษณะของ combo oneturnkill เราไปดูท็อปปิ้งกันก่อนนะครับ ท็อปปิ้งมาร์แลน โจมตี ห้า เม็ด ออฟลอง ลดความเสียหายให้สูงที่สุด และมีออฟลองติดความเร็วโจมตีมานิดหน่อย เพื่อได้รับ buff ผ้าคลุม ท็อปปิ้งไลแลก โจมตี ห้า เม็ด ออฟลอง ลดความเสียหายให้สูงที่สุด และมีออฟลองความเร็วโจมตีติดมาเล็กน้อยเช่นกัน เพื่อได้รับ buff ผ้าคลุม ท็อปปิ้งมิ้นช็อก cool time ห้า เม็ด ออฟลอง ลดความเสียหายให้สูงที่สุด ท็อปปิ้งทับทิม cool time ห้า เม็ด ออฟลอง ลดความเสียหายให้สูงที่สุด ท็อปปิ้งอัลมอนด์ cool time ห้า เม็ด ออฟลอง ลดความเสียหายให้มากที่สุด จากท็อปปิ้งเพื่อนๆคงจะเห็นกันแล้วว่า คราวนี้เราจะเน้นไปที่ damage โดยรวมของมาร์แลนและไลแลกซึ่งเป็นตัวยืน จากเดิม ทีมตีไวจะเป็น combo หลักของมาร์แลน ไลแลกที่เสริมการโจมตีเข้าไปในความเร็ว และมินช็อกที่เพิ่มความเร็วให้กับทั้งทีม คราวนี้เราจะเพิ่มตัว Epic อีก สอง ตัวเข้ามา เพื่อ support damage ทั้งหมดก็คือ ทับทิม buff เพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และอัลมอนด์ buff การกระจาย damage และใช้เคียว เพิ่ม critical เพิ่มขึ้นไปอีก โดยไม่ต้องสนใจเรื่องของ cool time เพราะเราจะเน้นไปที่ combo oneturnkill โดยลักษณะการ run skill ของทีมนี้จะเป็นดังนี้ มาร์แลนมีผล สิบ วินาที ไลแลกมีผล สิบ วินาที มินช็อกมีผล เจ็ด วินาที ทับทิมมีผล เจ็ด วินาที และอัลมอนด์มีผล สาม วินาที ซึ่งหาก combo นี้ run โดยสมบูรณ์แบบในไทม์ไลน์ของมัน การ burst damage จะเกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบ วินาที และถูก buff เป็นขั้นที่ สอง จากมินช็อกและทับทิมในช่วงเวลา เจ็ด วินาที สุดท้ายจะถูก burst damage ขั้นสูงสุด จาก buff ของอัลมอนด์ในช่วง สาม วินาทีสุดท้าย สมมติฐานรูปแบบศัตรูที่เราสามารถเจอได้มีทั้งหมด สาม รูปแบบ รูปแบบที่ หนึ่ง เจอทีมตีไวด้วยกันไม่มี ซี ซี การ burst damage จะเกิดขึ้นในช่วง สิบ วินาทีทั้งหมด ไม่ไม่มีการถูกขัดจังหวะ ซึ่งต้องวัดกันที่ความเร็วและความแรงโดยรวม รูปแบบที่ สอง เจอกับทีมนางฟ้าทะเล ซึ่งการ stun ของนางฟ้าทะเลมักจะเกิดขึ้นหลังจากมาร์แลนและไลแลกปล่อย skill ออกไปแล้ว ทำให้เราติด stun ประมาณ สามถึงสี่ วินาที หลังจากนั้นมินช็อก ทับทิม และอัลมอนด์จะปล่อย skill ตามมา นั่นหมายความว่าการ burst damage จะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่สั้นกว่าประมาณ ห้าถึงหก วินาที ทีนี้เราก็ต้องดูว่า damage เพียงพอหรือเปล่า ขึ้นอยู่กับลดความเสียหายของอีกฝั่งด้วย ไม่ว่าจะเป็น buff เคฟ buff โฮลี่เบอร์รี่ รูปแบบที่ สาม ทีมกล้าหาญเจ้าป่า stun โดยทีมทั้งทีมของเรามักจะโดน stun จากเจ้าป่า หรือไม่ก็นางฟ้าทะเลที่มีติดมาด้วย หลังจากหาย stun แล้ว การ run skill จะเป็นไปตามปกติก็คือมาร์แลน ไลแลก มินช็อก ทับทิม และอัลมอนด์ ซึ่งจะ burst damage ได้เต็มเวลาคือ สิบ วินาที และทีมลักษณะนี้มักจะ one turn kill ได้ง่าย เพราะไม่ค่อยมี buff ป้องกันจากเคฟสตรอเบอรี่หรือโฮลี่เบอรี่ ที่ต้องอธิบายทั้งหมดนี้ ก็เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพรวมว่าทำไม combo นี้ถึงมีชื่อเรียกว่า One Turn Kill เพราะเป็นการใส่ทุกอย่างเข้าไปในการโจมตีแค่ wave เดียว ซึ่งหากไม่สามารถล้มคู่ต่อสู้ได้ turn ต่อไปการ run skill จะไม่เป็นตามลำดับแบบนี้ทำให้ไม่เกิดประสิทธิภาพสูงสุดแล้ว โดยทีมนี้จะทำขึ้นเพื่อเพื่อนๆ ที่ไม่มีระดับ Ancient หรือ Legendary หรือมีแต่ดาวน้อยมากจนไม่สามารถไต่ rank ระดับสูงได้ นำไปใช้ไต่ rank ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และต่อไปเป็นการโชว์การไต่ rank ในระดับ Diamond สอง สู่ Diamond หนึ่ง ของทีมทีมนี้ ซึ่งเพื่อนๆต้องอุทานว่าเร็วมาก จำนวน สิบเก้า ทีมด้วยกัน โดยทีมที่เราเลือกสู้ด้วยจะเป็นทีมที่มีถ้วยใกล้เคียงกัน มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกัน หรือไม่ก็สูงกว่า โดยจะมีทั้งทีมที่ชนะและทีมที่แพ้ โดยการแพ้ส่วนใหญ่มักจะเกิดจากการที่ไม่สามารถ one turn kill ได้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันได้เลย
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
향기로운 당신을 체포하겠습니다.
감사합니다.
바다의 힘을
클라이맥스입니다.
물러설 수 없어요. 그분을 위해
당신을 체포하겠습니다.
하는데 하는데
빛의 가호! 좋은 싸움이었다.
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
클라이맥스입니다.
당신을 체포하겠습니다.
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
그분을 위해 바다의 힘을 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
클라이맥스입니다.
그분을 위해 바다의 힘을
실패는 용납될 향기로운
클라이맥스입니다.
당신을 체포하겠습니다.
향기로운 밤이야. 실패는 용
물러설 수 없어요.
클라이맥스입니다.
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요. 바다의 힘을 이 노래를 들어주세요.
당신을 체포하겠습니다.
그분을 위해
향기로운 밤
물러설 수 없어요. 바다의 힘을
있어.
바다의 힘을
클라이맥스입니다.
물러설 수 없어요.
클라이맥스입니다.
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
그분을 위해
향기로운 밤이야. 적들은 전부 처리했어.
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
클라이맥스입니다.
당신을 체포하겠습니다. 당신을 체포하겠습니다.
그분을 위해
향기로운 밤.
좋은 싸움이었다.
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요.
향기로운 밤이
클라이맥스입니다.
당신을 체포하겠습니다. 당신을 체포하겠습니다.
약속한 대가는 준비됐겠지.
바다의 힘을
클라이맥스입니다.
물러설 수 없어요. 그분을 위해
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요.
향기로운 밤이 되길. 안 돼. 수 없어.
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요. 바다의 힘을
당신을 체포하겠습니다.
그분을 위해
향기로운 밤이
물러설 수 없어요. 바다의 힘을
향기로운 밤이
물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
당연한 일이지.
향기로운 밤이
클라이맥스입니다. 클라이맥스입니다. 연주.
물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
클라이맥스입니다.
당신을 체포하겠습니다.
향기로운 밤이
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
지금 내가 진 건가?
향기로운 밤이
당신을 체포하겠습니다.
클라이맥스입니다.
당신을 체포하겠습니다.
향기로운 밤이
당신을 체포하겠습니다.
좋은 싸움이었다.
향기로운 밤이
당신을 체포하겠습니다. 모두 수고하셨습니다.
물러설 수 없어요.
향기로운 밤이
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요.
감사합니다.
향기로운 밤
물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
향기로운 밤이
물러설 수 없어요.
나의 연주가
향기로운 밤이
당신을 체포하겠습니다.
물러설 수 없어요.
당신을 체포하겠습니다.
향기로운 밤이
당신을 체포하겠습니다.
클라이맥스입니다. 그분을 위해.
좋은 싸움이었다.
ขึ้นสู่ระดับ Diamond หนึ่งนะครับ และแถมให้อีกหนึ่งแมตช์หลังจากขึ้น Diamond หนึ่งจบแบบสวยๆกันไปนะครับ
바다의 힘을 물러설 수 없어요.
향기를
그분을 위해
당신을 체포하겠습니다. 당신을 체포하겠습니다. 현장 정리되었습니다. 모두 철수!
ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆ ทั้ง สิบเก้า แมตช์ ผมทำผิดข้อผิดพลาดอยู่เรื่องนึงก็คือ ผมใส่ท็อปปิ้งของอัลมอนด์ผิดไปนะครับ ทำให้เกิดความเร็วโจมตีขึ้น บัฟผ้าคลุมจึงไปตกที่อัลมอนด์ แทนที่จะลงที่ไลแลก แต่นั่นยิ่งชัดเจนว่าทีมนี้สามารถเล่นได้นะครับ ขอให้เพื่อนๆโชคดีในการไต่แรงอารีนา กดซับให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ